ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าป้าก็พามาดื่มกาแฟนะคะ ร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่อยู่แถว Kings Road เนาะ อยู่ตรง Sloane Square ตรงนี้จะเป็นอะไรอะเขาเรียกอ่าอ่า Dutch Duke of York Square นะคะ แล้วก็บรรยากาศในร้านนะ ป้าจะให้ดูคือแบบสวยงามมาก วิวดื่มกาแฟคือดีงามอะบอกเลย แล้วก็มาถึงการรีวิวกาแฟเนาะ เจ้าของร้านก็ชื่อว่าโคโค่นะเขาก็เลยตั้งชื่อว่าโคโค่นะ Ground by Coco หอมมากเลยกาแฟเขาอะอืม กาแฟรสชาติละมุนมากเลย แล้วก็มีความนัวเนาะ ใช้นมดี ใช้กาแฟ น่าจะกาแฟดีมากเลยเพราะว่าหอมมากเลยอะค่ะ ถ้ายังไงป้าขอตัวดื่มกาแฟ enjoy กับวิวก่อนนะคะ